ไม่ต้องทำแบบนี้หรอกครับ ผมว่าวันที่ถ้าเอาไอ้พันหกร้อยล้านมาหารปีละสี่ร้อยเนี่ยแล้วสร้างเด็กไทยเนี่ย เพื่อให้ฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกแล้วถึงเวลาแล้วให้คนไทยเนี่ย ดูเด็กไทยเล่นฟุตบอลโลก แม้จะเป็น pay-per-view ผมคิดว่าคนไทยก็จะมีความสุขมากกว่าที่ได้ดูฟุตบอลโลกฟรีโดยที่รัฐบาลหาเงินมาจ่ายสี่ปีพันหกพันหกแล้วคนไทยไม่มีโอกาสได้ไป เล่นฟุตบอลโลกเลย ไปแข่งฟุตบอลโลกเลยผมว่านี่นี่นี่คือกรอบวิธีคิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเวลาเราทำอะไรเนี่ย นะครับ ผมผมก็ต้องฝากไปตรงๆว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่คำถามก็คือเฮ้ย ทุกอย่างมันไม่มีของฟรีในโลกนะครับ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันมันมันต้องใช้ทรัพยากรมากมายมหาศาลผม วันนี้เนี่ยผมก็อยากจะเป็นคนแรกที่เดินลงมาเพื่อจะบอกว่าเนี่ยเด็ก ถามว่าเราจะคัดเท่าไหร่ นะครับในในรอบแรกเนี่ยเราคงจะคัดประมาณสองร้อยคน นะครับ สองร้อยคน หลังจากนั้นแล้วเนี่ยสองร้อยคนเนี่ย เราก็จะมาคัดรอบที่สองให้เหลือหนึ่งร้อยคน พอคัดรอบที่สองเหลือหนึ่งร้อยคนแล้วเนี่ยเราจะเอาหนึ่งร้อยคนเนี่ย นะครับไปอยู่ประมาณสองอาทิตย์ เพื่อจะคัดให้เหลือห้าสิบคนในการที่จะเริ่มเข้าแคมป์ของทีมชาติชุดนี้ ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้คือประสบการณ์ที่เราคัดอะคาเดมี่มาเนี่ย เราได้เห็นว่าเวลาแค่สองวันเนี่ย ในการเอาเด็กมาเป็นพันคนมาคัดเนี่ย เด็กแต่ละคนมาจากสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน มาจากพื้นฐานที่แตกต่างกัน ที่กินที่อยู่อาหาร ความเข้าใจเรื่องฟุตบอลบางคนมีพรแสวงแต่ไม่มี พื้นฐานฟุตบอลมา ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้แสดงศักยภาพตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่เราตัดสินใจว่าเราจะเอาร้อยคน ไว้แล้วเอาไปเก็บตัวก่อนสองอาทิตย์ให้ ซ้อมกับโค้ชชุดเดียวกันให้กินอาหารเหมือนกันให้นอนเหมือนกันอะไรแล้วคอยมาคัดให้เหลือห้าสิบคน มันจะเป็นความเป็นธรรมและยุติธรรมสำหรับเด็กทุกคนเราจะได้ไม่หลุดช้างเผือกหรือเด็กที่มีพรสวรรค์ เรียนหนังสือ คำถามอาจจะมีนะครับว่าแล้วเอาไปเรียนที่นู่นแล้วถ้าเกิดไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็ ผมก็ต้องขอทางสมาคมช่วยผมว่าก็ ผมคิดว่าเด็กเนี่ยหกเดือนเนี่ยนะครับเปลี่ยนโรงเรียนเนี่ยมันมันพอดี นะครับมันเป็นช่วงเวลาถ้าเขาไม่ผ่านเขาก็ต้องย้ายโรงเรียนแต่ว่าระบบถ้าเขาผ่านสมมุติ เด็กสวนกุหลาบติด ก็ไปฝากเรียนบุรีรัมย์อันนี้เป็นเรื่องที่สมาคมจะต้องประสานกับทางกระทรวงช่วยในเรื่องของการฝากเรียนเด็กไม่จำเป็นต้องย้ายโรงเรียนแต่หมายถึงไปฝากเรียนที่บุรีรัมย์นึกออกไหมครับการเรียนเด็กก็ต้องไม่เสีย นะครับแล้วก็วินัยเด็กก็ต้องได้อยู่ในการควบคุมที่ดีสิทธิส่วนตัวในความเป็นนักฟุตบอลอาชีพขึ้นอยู่กับเด็กและผู้ปกครอง นะครับเขาจะมีสัญญาอยู่กับใครก็ว่าไปตามสัญญา ในในระหว่างที่อยู่กับเรา นะครับอันนี้ผมถือว่าผมมาทำให้ทีมชาติไทยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคำถามมาว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็กลายเป็นเด็กบุรีรัมย์หมดสิไม่ใช่ครับ นะครับอันนี้อยากทำความเข้าใจคือบางครั้งเวลาเราจะทำอะไรพอพูดถึงคำว่าทีมชาติไทยเนี่ย มันต้องเปิดหัวใจแล้วมันก็ต้องใจกว้างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอยากเห็นเราได้เริ่มต้นก้าวเดินไปเพื่อสร้างความหวังเล็กๆให้กับแฟนบอลและก็คนไทยในเรื่องของฟุตบอลในอนาคตครับ